ครับ สวัสดีครับ สวัสดีเด็กๆทุกคนครับ วันนี้ครูทัศนัยนะครับ ครูประจำวิชาสุขศึกษาพละศึกษานะครับ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ วันนี้ครูจะมาสอนวิธีการป้องกันนะครับ เกี่ยวกับ เชื้อไวรัสโคโรนานะครับ หรือที่เราเรียกกันว่าเชื้อโควิดนะครับ นักเรียนเห็นว่าทุกวันนี้นะครับที่บ้านเมืองของเรานะครับ ก็ ประสบปัญหาเกี่ยวกับการแพร่ระบาดนะครับโคโรนานะครับ หรือโควิดนะครับ ดังนั้นวันนี้ครูก็จะมาสอนนะครับ และบอกวิธีการป้องกันนะครับ เกี่ยวกับมาตรการการป้องกันเชื้อโควิดนะครับ ในวันนี้นะครับ ขอโทษนะครับ
ค่ะว่าไงคะ
ผิดนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีมาตรการการเว้นระยะห่างนะครับ หรือ distancing นะครับ ก็คือการเว้นระยะห่างซึ่งมานั่งติดกันอย่างนี้ มันจะไม่ถูกตามมาตรการการแพร่ระบาดนะครับ
อ๋อ
เออการป้องกันของเราจะต้องเว้นระยะห่างครับ distancing นะครับ ขอให้ทุกท่านนะครับเว้นระยะห่างนะครับในระยะประมาณ
แบบนี้ใช่ไหมคะ
หนึ่ง เมตรถึง สอง เมตรนะครับ เพื่อที่ป้องกันการแพร่ระบาดนะครับ ก็ขอความร่วมมือนะครับ นี่คือ D ครับ distancing นะครับ คือการเว้นระยะห่างครับผม ขอโทษนะครับหยุดก่อนนะครับ
ค่ะ
นี่เป็นการ ผิดมาตรการการป้องกันนะครับ ตอนนี้นะครับเรามีการป้องกันโดยการสวมใส่แมสนะครับ หรือ mask wearing นะครับ ก็คือการสวมใส่แมสนะครับ ดังนั้นเราต้องสวมใส่แมสก่อนออกจากบ้านทุกครั้งนะครับ หรือไม่ว่าจะไปสถานที่ใดๆนะครับ เพื่อป้องกันการติดเชื้อโควิด หรือโคโรนา สองพันสิบเก้า นะครับ ดังนั้นขอความร่วมมือนะครับ ขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ ครับผม อ่าขออนุญาตนะครับ ขั้นตอนแรกนะครับ ก่อนที่เข้าบริเวณนะครับ โรงเรียนของเรานะครับ ขั้นตอนแรกคืออ่าขั้นตอนการ อ่า H นะครับ H คือการ hand washing นะครับ คือการล้างมือนะครับ จากเจลแอลกอฮอล์นะครับ หรือน้ำยาฆ่าเชื้อต่างๆนะครับ อ่านี่คือ hand washing นะครับ อันดับต่อไปนะครับ ก็เป็น T นะครับ คือการ testing นะครับ คือการวัดอุณหภูมินะครับ ก่อนที่จะเข้าบริเวณหรือสถานที่ต่างๆนะครับ โอเคครับ อุณหภูมิผ่านนะครับ อันดับต่อไปนะครับ อันดับสุดท้ายก็จะเป็น T นะครับ T สุดท้ายในที่นี้คือ T ไทยไทยชนะนะครับ เพื่อที่สแกนนะครับ ว่าเราได้มาบริเวณพื้นที่นี้นะครับ เพื่อแสดงตัวตนของเราเองนะครับ ครับผมก็ทั้งหมดก็เสร็จตามขั้นตอนนะครับ
เรียบร้อยนะคะ
อันดับต่อไปก็เรียนเชิญนะครับ เข้าสู่บริเวณโรงเรียนของเราได้เลยนะครับ ขอบคุณมากครับผม